สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับทริปหมูหมูนะครับ วันนี้ทริปนี้เจอของยากครับ เนี่ยครับ สาย เครื่องสูบน้ำตัวดึงสตาร์ทหลุดแล้วลูดออกมาแบบนี้เลย นะครับผม ก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ซ่อมก็ซ่อมไม่เป็น อ่ะเดี๋ยวมาลองซ่อมดู ว่าจะซ่อมได้ไหมนะครับ เนี่ย มีแล้วอุปกรณ์นะ เดี๋ยวนี้ทริปหมูหมู มาลองซ่อม ตัวดึงสตาร์ทเครื่องสูบน้ำดูนะครับ อ่ะ จะซ่อมได้ไหมลุยเลย
Okay.
อ่ะ แกะก่อนแกะก่อน <laughs> โอ้จะซ่อมได้หรือเปล่านะครับ มีน็อตกี่ตัวกี่ตัวเนี่ย หมุนออกให้หมด นะนี่ เอา เจอของยากซะแล้ววันนี้ <laughs> โอ้ มืดหน่อยนะครับมืดหน่อย นะครับที่แจ้งๆมีไม่ได้ชอบนะครับชอบมืดๆ อ่ะ นี่ อ่ะเป็นลักษณะเป็นจานหมุนอย่างนี้นะ รูดออกมาเลยอย่างเงี้ยดูสิ ผมจะเอากลับเข้าไปคืนเหมือนเดิมได้ไหม เอาดึงออกก่อนนะครับนี่ก็ นี่ดึงเชือกออกเลย นะ ดูตัวดีดสตาร์ทเนี่ย เนี่ยมันหมุนได้ นะครับ ก่อนอื่นก็ นะ ลองวัดดูก่อนลองเอาเอาเชือกเนี่ยมาวัดดูนะครับว่า มันจะมันจะได้สักกี่รอบแล้วเราจะพันเข้าไปกี่รอบนะอ่าผมก็ลองดู
Okay.
หนึ่ง สอง สามอ่ะขนาดเชือกของผมพันเข้าไปเนี่ยมันสามรอบนะครับเนี่ย นะพันเข้าไปสามรอบนะ เราก็ มาดูตัวนี้ นะครับ ตัวดีดสตาร์ทเนี่ย นะ ให้เราหมุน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 ทวนเข็มนาฬิกาเลยเด้อนี่หมุนทวนเข็มนาฬิกาไปเมื่อกี้เราวัดเชือกไปประมาณสามรอบไหมเราก็หมุนคืนไปมันจะตึงมือหน่อยเด้อนี่หมุนหมุนหมุน หมุนแล้วดูตรงไหนล่ะ นะมันจะมีรูนี่ มันจะมีรูตรงนี้เห็นไหมนี่มีรูตรงนี้ แล้วก็ ด้านในตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยจะมีรูอยู่ให้รูอันนี้สองตัวนี้เนี่ยตรงกันเวลาเราหมุนกลับคืนเนี่ยให้สองสองตัวนี้มันตรงกันเด้อหมุนก็
Okay.
เราดูตรงนี้มันจะมีมียี่ห้อของมันอยู่นี่ นี่มียี่ห้อ ตั้งตรงแล้วก็ หมุนย้อนสอนทวนเข็มนาฬิกาไปเลย สามรอบเมื่อกี้ของผมสามรอบอ่ะผมก็หมุนอ่ะตึงๆมือหน่อยอ่ะ หนึ่งฮะหนึ่งรอบก็เอามาให้มันตรงกันนี่รูสองรูนี่ตรงกันนะครับนี่ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้
Okay.
นะครับหนึ่งรอบแล้วอ้าว สองอีกนี่สองสองแล้ว อ่าผมสาม สามรอบเนี่ยเวลามันดึงเชือกเข้าไปนะมันจะดึงฟรุบสามรอบเลยอ่าผมเอารอบที่สี่อ่า นี่ สี่รอบ ของผมสี่รอบแล้วก็ให้มันตรงกันเด้อ หลังจากนั้น เอาอันไขควง หรือถ้ามีไขควงมีอะไรอยู่ใกล้ๆใกล้ๆมือนี่ เอามาขัดไว้อย่าเพิ่งให้มันดีดคืนเด้ ขัดไว้เลยเดี๋ยวมันดีดคืนนี่ขัดไว้แบบนี้เลย นะอย่ามันดีดคืน แล้วก็ ตัวปลายของเชือกนี่นะครับตัวปลายของเชือกนี่ที่มันหลุดออกมานี่สอดคืนไปเลยนะเดี๋ยวมันจะมีรูอยู่มันจะมีรูตรงนี้นี่ ตรงนี้ นะครับสอดเข้าไป แต่อย่าลืมเด้เอา เอาไฟลนก่อนนะครับนี่เอาไฟลนตรงนี้ก่อนไม่งั้นมันจะแหย่เข้าไปยาก ผมก็ไม่เคยทำหรอกลองดูลองดู คิดว่ามันจะง่ายวะ <laughs> โอ้เนาะก็ไม่ง่ายเนาะ อ้าวแย่ก็ไม่เข้าอีก ไม่ค่อยถนัดเรื่องแย่ <laughs> เอา นี่เห็นไหม แย่เชือกเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาตรงตรงรูนี่นี่แล้วก็ดึงดึงดึงไปดึงไปนี่ ดึงเสร็จปั๊บนี่ตรงนี้อย่าลืมทำให้มันเป็นปมเด้อ นี่ไม่งั้นเวลาเราดึงเชือกออก เดี๋ยวมันจะหลุดออกไปเลยนะครับนี่ทำให้มันเป็นปมซะก่อนผูกไว้จะจะ ให้มันเป็นปมแหละให้มันอยู่ได้แหละล็อกได้เด้อนี่แล้วก็เอาตัวดึงนี่ มือมือจับไว้สำหรับดึงนี่ แย่แย่เข้าไป
Okay.
นี่ แย่เข้าไปนี่แย่เข้าไปเลย นี่ แล้วเมื่อเมื่อแย่เข้าไปแล้วนี่เห็นไหมก็ยังเป็นยาวๆอย่างนี้อยู่เนี่ยอย่าลืมทำเป็นปมตรงนี้ด้วยเพราะว่าเวลาเราดึงนี่ไหม มันจะหลุดถ้าเราไม่ทำเป็นปมผูกไว้นะมันจะหลุดอีกเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกอย่าลืมมัดตรงนี้เป็นปม มีปมเนาะคนมีปมต้องอะไรก็ต้องทำให้มันเป็นปม <laughs> โอ้ นี่ สัก สักหนึ่งปม ถ้าใครกลัวมันไม่แน่นเด้อ สองปมไปเลยนี่ผมก็อ้าวลองดึงดูหลุดไหมดึงดูแล้วไม่หลุดอ่าเมื่อ เมื่อกดเป็นปมได้แล้วนี่ไขควงนี่ที่เอาขัดไว้นี่ถอดออกเลย แต่อย่าดึงพรวดเดียวนะเดี๋ยวไอ้ตัว ตัว ตัวดีดนี่มันดีดกลับไปเดี๋ยวไอ้นี่ตีปากแตกเอาอ่ะก็ค่อยๆดึงดึงออกอ่ะปั๊บปั๊บปั๊บแต่อย่าลืมเดี๋ยวเอา อันนั้น ประคองไว้ด้วย นะครับเวลาดึงขึ้นค่อยๆค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยนะครับค่อยๆปล่อย ประคองไว้ด้วยนะครับ ประคองไว้ด้วยเห็นไหมเห็นไหมมันเวลามันเด้งกลับคืนมันจะตีปากแตกเอา อ่าเห็นไหมได้แล้ว กลับคืนเข้าไปที่เดิมลองดึงดู อ่า อ่า เดี๋ยวลองเอาใส่แล้วลองไปสตาร์ทดูว่ามันจะเป็นยังไงอ่าใส่กลับคืนก่อน ง่ายไหม <laughs> ของง่ายของง่าย เพิ่งเคยทำวันนี้แหละ เอาใส่กลับคืนก่อน ใส่ก็เหมือนตอนถอดนั่นแหละเอาใส่ปักกับ กบเข้าไป มีน็อตสามตัวนะน็อตมีสามตัวใส่ให้ครบนะ ไม่ใช่บอกว่าจีนทำมาเกินอย่างเงี้ย หมุนวับ นี่ หนึ่งตัว สองตัว ตะแคงสักหน่อยเอา นี่ใส่น็อตตัวที่สาม อ้าว ใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปลองสตาร์ทดูว่าจะสตาร์ทติดไหมถ้าติดก็โอเคถ้าไม่ติดก็ทำไป <laughs> ขอให้ติดในรอบเดียวไปยกออกไปข้างนอกสตาร์ทดูไป โอ้ย ไม่หมูเนาะทริปนี้ มาครับลองสตาร์ทดูนะครับ โอเค เรียบร้อย โอเคครับเป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ลองซ่อมดูแล้วก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับผม <laughs> นึกว่ามันจะยากก็ไม่ได้ยากเนาะเออโอเค ถือว่า ซ่อมครั้งนี้ ผ่านผ่านผ่านสบายตัว เดี๋ยวไปสูบน้ำกันต่อ ไปดีกว่า โอเค บาย